สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ Daddy Lada ก็มาพร้อมกับกล่องของขวัญนะครับ รูปทรงนะครับ เป็นรูปทรงเสื้อนะครับ ลวดลายดาบพิฆาตอสูรนะครับ สวยงามแบบนี้นี่เองนะฮะ นี่นะครับ สามารถใส่ของเข้าไปด้านในได้จริงนะครับ นี่นะครับ เผื่อใครนะครับจะใช้เป็นไอเดียนะครับ ในการ ประดิษฐ์นะครับ หรือว่าพับกล่องของขวัญเนี่ยเพื่อใส่ของนะครับ ไปให้คนที่รักหรือคนที่เอาแอบชอบนะฮะ หรือให้เพื่อนๆ หรือให้ใครก็แล้วแต่ในโอกาสต่างๆนะครับ ก็สามารถพับตาม Daddy Lada ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ Daddy Lada ก็จะเริ่มใช้กระดาษ A4 นะครับ ที่ปริ้นมาเป็นลายชุดของเซนอิสึนะครับ ในอนิเมะดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราวางกระดาษในแนวตั้ง จากนั้นพับครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เล็งขอบเล็งมุมให้ตรงนะฮะ จากนั้นเรารีดให้เรียบครับผม นี่นะครับ จากนั้นนะครับหมุนกระดาษมาวางลักษณะนี้นะครับ สังเกตด้านล่างจะเปิดได้นะครับ ให้เรานะครับพับปีกตรงนี้ขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะฮะ เสมอกับขอบด้านบนเลยนะครับ เล็งขอบเล็งมุมไม่ตรงนะครับ จากนั้นนะครับเราจะไม่รีดยาวนะครับ เราจะรีดเนี่ยครับข้างขวาแค่ประมาณ2เซนนะฮะ ข้างซ้ายก็ประมาณแค่2เซนนะครับ แล้วเปิดออกนะครับ ต่อไปนะครับ พับครึ่งของครึ่งหนึ่งนะครับ เข้าไปหาบริเวณรอยพับที่เราพับเมื่อสักครู่นะฮะ ก็เหมือนกันครับ รีดประมาณ2เซนนะฮะ ไม่ต้องรีดยาว ทั้งแถบนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วครับ ต่อไปตรงนี้นะฮะ สังเกตนิดนึง เดี๋ยวเรดาจะชี้ดูนี่นะครับ ตรงรอยพับนี่นะฮะ ที่เราทำไว้นะครับ เราจะพับเสมอกับขอบด้านบนนะฮะ ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ รอยพับด้านล่างนั้นนะครับ ไปเสมอกับขอบด้านบนนะครับ ใครตามไม่ทันนะครับ ลอง stop และ play กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ again and again นะฮะ นี่ครับ จากนั้นก็รีดยาวให้เรียบเลยครับผม จากนั้นเราพลิกกระดาษไปหาอีกด้านหนึ่งครับผม ทีนี้นะครับเราพับด้านล่างนะครับ ไปเสมอด้านบนเลยนะฮะ นี่นะครับ ไปเสมอปลายด้านบนนะฮะ เราจะได้กระดาษแบบนี้เลยครับ นี้รีดให้เรียบเลยครับผม นี่นะครับ รีดยาวให้เรียบเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ จากนั้นเปิดออกครับเพื่อนๆ เปิดออกนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ พับลงมาครับ พับลงมานะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพับเฉียงขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะครับ เฉียงขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ไปเสมอกับรอยพับนะฮะ มันก็จะพอดีเลยนี่ครับ เสมอกับรอยพับทั้งสองข้างเลยฮะ นี่นะครับ สำหรับการพับนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยนะฮะแต่พับออกมาแล้วสวยงามแน่นอนครับสำหรับกล่องขวัญ ลาย ไม่ใช่ลายสีรูปทรงเสื้อนะฮะจากนั้นเราเปิดออกครับนี่นะเปิดออกเราจะได้กระดาษลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ กล่องของขวัญล้มนะฮะไปโดนนะเดี๋ยวที่ดาพาหลบนิดนึงนะครับโอเคครับ พอได้แบบนี้นะครับ มุมตรงนี้นะครับ เราไปเสริมเหมือกับนี่ครับ รอยพับนะครับที่เป็นนะครับปลายสามเหลี่ยมนะครับ เราพับไปเสมอกับ รอยพับที่เป็นปลายสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ จากนั้นเราก็รีดนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ เราเปิดออกก่อนฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะทำเหมือนกันนะครับ มาเสมอกับ จั่วของสามเหลี่ยมนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะเราจะสร้างฐานนะครับ ตรงนี้เราจะสร้างฐานให้กับกล่องของเรานะฮะ เล็งให้ตรงจากนั้นก็รีดให้เรียบครับผม นี่นะครับ แล้วก็เปิดออกนะฮะ ต่อไปนะครับพลิกกระดาษครับผม เราพลิกกระดาษมาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะฮะต่อไปหนึ่งเราจะพับครึ่งหนึ่งเลยครับผม นี่นะครับ พับครึ่งหนึ่งไปให้เสมอกันเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ จากนั้นเราก็รีดให้เรียบนะฮะ แบบนี้เลยนะครับนะฮะเป็นไอเดียที่เก๋ไก๋มากเลยครับสำหรับกล่องของขวัญรูปผีเสื้อลายดาบพิฆาตอสูรนะฮะพอเราเปิดออกแล้วนะฮะนี่นะพลิกกลับมานะครับพลิกกลับมานะครับ กระดาษเราจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นหมุนนะฮะ หมุนมาวางในลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับ จะพับทั้งสองข้างนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมไปนะครับ ไปเสมอกับขอบรอยพับนะฮะ นี่นะครับสังเกตจะมีขอบรอยพับนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เราทำเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ให้เสมอกันเลยนะฮะ รีดให้เรียบนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวนี้จะพับจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ ไปเสมอนะครับ กับขอบด้านบนนะครับ ที่เราพับไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่นะครับ ตามภาพนะฮะ นี่นะครับ ค่อยๆประณีตไปครับ ทีละขั้นตอนนะฮะนี่นะครับ ไปเสมอเลยครับ จากนั้นก็รีดครับผม นี่นะฮะแบบนี้เลยฮะ แล้วเปิดออกนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพับทั้งสองข้างนะครับ เข้ามาหาตรงกลางนะครับ นี่นะครับ พับตามรอยพับเข้ามาเลยครับ แบบนี้ครับ สังเกตกระดาษต้องอยู่แบบนี้นะ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะพับเฉียงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จากจุดที่เป็นรอยพับนั้นนะฮะเราจะพับเฉียงขึ้นมา สังเกตนิ้วของ Daddy Lada ดีๆนะครับ นิ้วซ้ายเนี่ยนะครับนิ้วโป้งซ้ายจะดัดขึ้นมานะครับ ส่วนนิ้วชี้ขวานิ้วโป้งขวาก็จะดันกระดาษตรงนั้นขึ้นไปนะฮะ นี่นะครับ แล้วกระดาษเราจะอยู่แบบนี้นะ พอได้แบบนี้นะครับ ที่ได้เรียบนะครับ ที่ได้เรียบจากนั้นนะครับ เปิดออกครับ เข้าไปเก็บไว้ด้านในครับจากนั้นทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ใช้นิ้วขวานะครับ ดันขึ้นมาครับ ดันด้านล่างขึ้นมา ส่วนนิ้วซ้ายนะครับ ก็พับขึ้นไปแบบเฉียงๆนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะตั้งฉากกัน 90 องศานะฮะ เพื่อนๆต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณแขนเสื้อของเรานะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็พับด้านล่างนี้นะครับ ประกบไปเลยครับ พับแบนลงไปเลยฮะ นี่ครับ มันจะได้แบบนี้พอดีเลยนะครับ เป็นรูปทรงแขนเสื้อพอดีนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับ ใครไม่ทันลองกรอดูก่อนนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ใช้นิ้วชี้ขวานะครับ กดไว้บริเวณรอยพับบริเวณนี้นะฮะ จากนั้นดึงกระดาษขึ้นมาครับ มันจะขึ้นมาตามรอยพับที่เราพับไว้นะครับ และสังเกตด้านข้างนี้นะครับ มันจะตรงเส้นกันพอดีเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ พอได้ฝั่งนี้แล้วนะครับ เราเปิดนะครับ ด้านซ้ายออกนะครับ จากนั้นพับเก็บเข้าไปนะฮะ ส่วนด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ ข้างหนึ่งนะครับ กดไว้นะครับ บริเวณรอยพับนะฮะ จากนั้นเราลากขึ้นมานะครับ เราดึงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาตามรอยพับพอดีนี่ครับ มันก็จะเสมอกันพอดีนะ ต้องสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับ เป็นรูปทรงกล่องนะครับ จากนั้นรีดให้เรียบนะฮะ นี่นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หมุนกระดาษมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ให้เราพับด้านซ้ายลงไปนะครับ สังเกตนะครับ มุมนะครับ จะมีมุมขอบที่เราพับไว้นะครับ ใช้นิ้วซ้ายกดไว้นะครับ จากนั้นนะครับ นิ้วขวานะครับ ดันขึ้นมาให้ขอบเสมอแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ต้องให้ขอบเสมอกันนะครับ จากนั้นรีดด้านในครับ ส่วนด้านขวาก็พับเข้ามาเหมือนกันครับเพื่อนๆ และเช่นเดิมครับ ใช้นิ้วขวานะครับ กดบริเวณรอยพับไว้นะฮะ จากนั้นเราก็จัดทรงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาครับ ดันกระดาษขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ดูข้างๆนิดนึงครับ ขอบเส้นตรงกันไหมครับ นี่ครับ เป็นรูปกล่อง ตรงเสมอกันนะครับ จากนั้นเราก็ รีดนะครับ นี่ฮะ เราก็ได้ลักษณะนี้นะครับ ข้างในเรารีดให้เรียบนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นรอยพับอยู่นี่นะครับ ที่เราทำไว้นะฮะ Daddy Lada ก็จะพับนะครับ พับมาตามรอยพับเลยครับเพื่อนๆ พับมาทางขวานะฮะ ตามรอยพับนะครับ มันจะเป็นกึ่งกลางพอดีนะฮะ นี่นะครับ สังเกตนะครับ มันจะอยู่กึ่งกลางพอดีเลยนะฮะ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ เราก็พับนะครับ เฉียงขึ้นมานะครับ ให้ balance กันนะครับเพื่อนๆ ให้อยู่ตรงกลางพอดิบพอดีนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลย รูปทรงหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพับเก็บเข้าไปด้านในครับเพื่อนๆ นั่นนะครับ เราจะพับเก็บเข้าไปด้านในนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้ความสามารถใช้ความ พิถีพิถันเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับ พับเก็บเข้าไปด้านในนะครับ ง่ายดายมากครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ พับเก็บด้านในครับ นี่นะครับมือ Daddy Lada อาจจะบังเล็กน้อยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ก็ยังมองออกอยู่นะครับว่าทำอะไรนะครับเพราะ Daddy Lada ก็พากย์เสียงประกอบไปด้วยนะฮะ นี่นะครับเก็บด้านในครับงานเนี้ยบแล้วครับนี่ครับอยู่รูปทรงนี้นะครับต่อไปครับพับด้านล่างนะครับไปเสมอขอบเส้นตรงนี้นะฮะ นี่นะครับไปเสมอเลยครับ นี่นะครับเราทำตาม Daddy Lada ได้เลยครับจากนั้นรีดให้เรียบครับผม จากนั้นนะครับพับครึ่งขึ้นพับครึ่งเข้ามาหาตัวครับผม พับครึ่งมาหาตัวนะตรงนี้จะเป็นในส่วนของคอปกเสื้อนะครับ นี่นะครับพับครึ่งแล้วนะครับ รีดให้เรียบนะฮะจากนั้นเราเปิดออกครับตรงที่เราพับครึ่งเข้ามานะครับ พับเข้ามาหาตัวอีกทีนึงนี่ครับเปิดออกเข้ามาหาตัวนะฮะจะได้แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับ Daddy Lada จะพับปลายด้านล่างขวานะครับเฉียงขึ้นไปนะฮะ เฉียงเข้าไปหาตรงกลางนั่นเองนะฮะ นี่นะครับพับเฉียงไปลักษณะนี้เลยนะฮะ กระดาษอาจจะแข็งเล็กน้อยครับเพื่อนๆจัดทรงนะครับ นี่ครับมันจะเฉียงไปลักษณะนี้นะ ให้ขอบให้มุมขอบมุมเนี่ยไปเสมอกับเส้นตรงกลางนะครับ อันนี้นะครับจะออกมาเป็นลักษณะคอปกเสื้อพอดีเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครเคยดูคลิปที่ Daddy Lada พับเสื้อเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับแต่นี้เป็นในรูปแบบกล่องก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาโอเคนี่ครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับเป็นกล่องแล้วนะครับ นี่นะครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเราก็จัดทรงกระดาษนะฮะ จัดทรงกระดาษนะครับเพื่อเรานะครับจะเอาตัวเสื้อเนี่ยนะครับไปสอดไว้ใต้คอปกเสื้อนะครับ นี่นะครับ จัดทรงกระดาษเข้าไปนะครับ เนี่ยครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องของขวัญรูปทรงนะครับเสื้อนะครับซึ่งสามารถใส่ของเข้าไปได้จริงนะครับแถมยังเป็นลวดลายดาบพิฆาตอสูรสวยงามแบบนี้อีกนะครับใครเอาไปใช้เป็นไอเดียได้เลยนะครับ และก็นี่นะฮะสามารถใส่ของเข้าไปด้านในได้จริงนะครับแบบนี้เลยนะครับโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ Daddy Lada ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Daddy Lada นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ